คลิปนี้แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะ มาฝากเม็ดพริกลูกโตๆไว้กับดิน จะเอาไว้ทำพันธุ์ ซื้อมาจากตลาดเอาไว้กิน เห็นลูกสวยดีเพราะว่าที่สวนตัวเองปลูกมันมีแต่ลูกสั้นๆป้อมๆอยากได้ยาวๆแบบนี้ ก็เลยจะเอามาฝากดินไว้ก็จะปลูกตรงนี้ มีอยู่ประมาณ9เมตรนะคะ ก็จะ เกิดขึ้น นี่ไอ้ก็จะฝากไว้แถวเนี้ย ตรงนี้เพาะถั่วแล้วเขาไม่ขึ้นนะคะ ก็จะเอามาเพาะเม็ดพริก เนี่ย ไว้แถวเนี้ย เผื่อเม็ดพริกโตขึ้นมา เราก็จะได้มีเม็ดพริกไว้ ฝังไว้แบบนี้เลย ฝังกลบดินไว้แบบนี้เลยนะคะ อีกไม่นาน เม็ดพริกก็จะโต มีทั้งหมด9กับเศษมันนิดหน่อย3 5แหละ อย่าเพิ่งลมอย่าเพิ่งปลิวไปวันนี้ลมแรงแรง มันเหมาะสำหรับการ ปลูกต้นไม้ปลูกพืชปลูกผักนะคะเป็นช่วงฤดูกำลังจะเข้าฤดูหนาวแต่ไม่หนาว อากาศกำลังจะพอดี 9ลูกเศษมันเพราะว่ามันเน่าก็เลยมันเน่าก็เอามาเพาะได้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดแล้วจะอัปเดตให้ชม ต้องรีบปลูกก่อนถ้าไม่ทำก็ ไม่เสร็จสักทีนะคะต้องเอามาปลูก เนี่ยฝังดินกลบเลย อันนี้กองโฟมนะคะกองโฟมเจาะรูนะ เจาะแม่ใหญ่ก็เนี่ยข้างล่างจะรองน้ำเอาไว้เวลารด เอาไว้แบบนี้เลยดินชื้นแล้วไม่ต้องทำอะไรถ้าดินแห้งค่อยมารดนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นพริกนี่เอามาอัปเดตให้ชม ยอดยาวขึ้นเยอะแล้ว ก็ใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะปลูกต้นพริกโตเนี่ย ยอด ก็ฝังเม็ดไว้แล้วก็พอออกมา เราก็แยกมาปลูกตามกระถางแบบนี้ปีนี้ คิดว่าจะปลูกพริกไว้กินเยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็ปลูกไว้เป็นพืชประดับบ้านด้วยมันสวยดีนะเวลาออกลูกสีเขียวสีแดงมาสีขาวเห็นไหมลมแรงมากเลย อันนี้แม่แอ๊กเพาะเอาไว้ใหม่ๆนะคะยังไม่ได้สดชื่นเท่าไหร่นะ นี่อย่างต้นนี้ก็ออกยอดแล้ว นะถ้าเด็ดใบออกหมดนี่ยอดมาใหม่จะสดชื่นนะ ต้นอื่นโอ้ลมแรงมากเลย <laughs> มาอัปเดตกระถางนี้ให้ชมอีกนะคะ การปลูกพริกต้องใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะคะ 2-3 เดือนถึงจะได้กินผลนะคะ ปลูกเอาไว้มีต้นหนึ่งที่เด็ดยอดไป ออกยอดใหม่มาแล้ว ก็รอเวลา ให้ต้นแข็งแรง อยากให้เป็นพุ่มนะถึงได้เด็ดแบบนี้แล้วก็ป้องกันการคายน้ำด้วยนี่ฟื้นแล้วออกยอดมาเร็วมากเลยนะคะแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะอัปเดตต้นพริกให้ชมนะคะ ฝากเม็ดพริกไว้กับพื้นดิน ใครรักใครชอบก็ รอติดตามนะแม่ใหญ่แอ๊กจะอัปเดตพืชสวนครัวให้ชมอยู่เรื่อยๆขอบคุณมากนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ